เนี่ยคือ KAIJU SMUGGLER คือมันต้องกลืนกับตัวบ้าน คือเราอยากอยากจะแบบส่งออกวัฒนธรรมทางด้านนี้ ให้มันออกไปในรูปแบบของของเล่น เรารู้สึกว่ามันจับต้องง่ายและเหมาะกับคนรุ่นใหม่
เป็นรูปทรงที่ตัดทอนที่มีการผูกโยงเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อต่างๆไว้ด้วย อรรถการวชิราวุฒิชัยนะครับ
ผมณัฐวุฒิไวโพวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเหรียญ
ความรู้สึกแรกคือที่ได้บรีฟมาว่ารูปแบบบ้านเป็นยังไงดีไซน์เป็นแบบไหนเรารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันมันมันตรงคอนเซปต์กับงานที่เราเคยออกแบบไว้ว่าเนี่ยจะเป็นบ้านแนวนี้พอดีเป็นเคมีที่ตรงกันซึ่งพอมาคอนเซปต์เป็นแบบนี้เราคิดว่าเฮ้ยไปกันได้ใช้ได้มันคือคือรูปแบบที่เรามีภาพอยู่ในหัวพอดี
คำว่า more madly minimal คือผมว่ามันก็ต้องไปให้สุดจากจากที่เขาเคยมี เราก็ผลักไปสุดในเรื่องแบบการลดทอนขององค์พระพิฆเนศพอดีด้วยอะไร
ตอนออกแบบเนี่ยงานของเราเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเราจะเลือกแล้วว่าแต่ละมุมเนี่ยมันมีความหมายมันเป็นรูปทรงของมันเราจะตัดให้เหลือเส้นและมุมที่น้อยที่สุดในขณะที่ยังมองออกยังดูออกว่าเป็นรูปแบบไหนที่เราต้องการจะสื่อแบบบ้านแนวนี้สีจะเป็นโทนที่แบบเรียบง่ายเราจึงส่งต่อออกมาเป็นเป็นสีขาวแต่ขาวเนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้เป็นขาวที่ที่ดูแบนของเราเป็นขาวที่มีเหลี่ยมมุมแล้วก็มีมีความมิติลึกที่ให้คนมองเราเห็นเห็นมิติเข้าไปได้ว่าชิ้นงานของเราเนี่ยอยู่ตรงนั้น
เทคนิคที่ใช้มันจะเป็น marble ก็คือทำให้มันเหมือนเป็นหินเหมือนหินอ่อน
สามารถนำไปวางแล้วไม่ไม่ตะโกนออกมาว่าฉันอยู่ตรงนี้แต่สามารถรับรู้ได้ถึงการดำรงอยู่
ตอนแรกลองมา สี่ห้า เฉดแล้ว แต่มันลงตัวที่อันเนี้ย เราทำตัวองค์พระพิฆเนศกับฐานสีเดียวกัน สำหรับผมนี่คือพิเศษ พิเศษมากๆ เพราะว่ามันมันไม่เคยเกิดเกิดขึ้น ปกติเราจะเป็นฐานสีดำ
ปกติเราจะไม่ทำโลโก้คือชื่อให้ที่ฐานเท่าไหร่แต่ของ AREN X นี่เราเราพิเศษเราอยากลองอะไรที่แบบหลุดออกจากกรอบเราจะผลิตแค่ล็อตเดียวเท่านั้น ผลิตแล้วไม่มีผลิตอีกคุณต้องซื้อบ้านนั้นถึงจะได้งานชิ้นนี้เป็นงานที่เข้ากับบ้านเราดีไซน์มาเพื่อบ้านหลังนี้สีเราเราปรับมาเพื่อให้เข้ากับบ้านหลังนี้